หมอกระต่ายไม่ใช่รายแรก ย้อนรอยเหตุสลด ชนคนบนทางม้าลาย แพทย์หญิงวรารักษ์ สุภวัจริยากุล หรือหมอกระต่าย แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่ใช่รายแรกที่สังเวยชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนบนทางม้าลาย วันนี้เราจะพาไปย้อนรอยโศกนาฏกรรม การข้ามถนนบนทางม้าลาย ที่แก้เท่าไหร่ก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำซากนับครั้งไม่ถ้วน จนหลายคนเกิดความสงสัยว่า การข้ามถนนในเมืองไทยนั้น มีทางม้าลายไว้เพื่ออะไร ทั้งที่ข้ามถนนแบบถูกกฎจราจรแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอยู่ดี จะหาความปลอดภัยจากทางม้าลายได้อย่างไร เมื่อย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 2557 ถือว่าเป็นความสูญเสียส่งท้ายปีสำหรับเหตุการณ์ รถฝ่าไฟแดงพุ่งชนพนักงานสาวแกรมมี่ ขณะข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิต บริเวณหน้าตึกแกรมมี่ย่านอโศก เหตุการณ์ที่น่าสลดนี้ทำให้พนักงานออฟฟิศย่านอโศก ต่างพากันถือธงแดงข้ามถนน เพื่อวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาแก้ไขตามตำแหน่งสัญญาณไฟ ให้มีความปลอดภัยมากกว่าที่เป็นอยู่ โดยเหตุการณ์น่าเศร้านี้เกิดจากสัญญาณไฟทางเดินขัดข้องทำให้รถที่วิ่งผ่านมามองไม่เห็นสัญญาณไฟจราจร ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุจนมีคนบาดเจ็บสาหัสมาแล้วหลายครั้ง เมื่อประเด็นข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป ต่างมีคำถามกลับมามากมายว่า ควรปรับปรุงเรื่องวินัยการจราจรในเมืองไทยเสียใหม่ดีหรือไม่ ขณะเดียวกันกับเหตุการณ์เมื่อปี 2562 กรณีว่าที่บัณฑิตถูกรถบิ๊กไบค์ชนเสียชีวิต ขณะข้ามทางม้าลายเพื่อไปทำงานวันแรกทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยวันที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตลงจากรถเมล์บริเวณแยกกรมโยธาและผังเมือง ถนนพระราม 9 เพื่อไปทำงานวันแรก ขณะที่กำลังเดินทางข้ามทางม้าลาย ได้มีรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์พุ่งชน จนทำให้เกิดเหตุการณ์น่าสลดดังกล่าว โดยเหตุการณ์นี้ไม่สามารถตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสน.มักกะสันได้ เนื่องจากเป็นมุมที่ไม่สามารถมองเห็นบริเวณจุดเกิดเหตุ จึงต้องเร่งหากล้องวงจรปิดจากหน่วยงานอื่นบริเวณนั้น เส้นซิกแซก หยุดโศกนาฏกรรมบนทางม้าลายได้จริงหรือ โดยเมื่อปี 2558 ทางกรุงเทพมหานครได้ออกมาตรการการป้องกันอุบัติเหตุบนทางม้าลาย โดยออกแบบเส้นซิกแซกหรือเส้นเตือนทางม้าลาย เพราะผู้ขับขี่มักมองสัญลักษณ์คนข้ามทางม้าลาย หรือสัญญาณจราจรไม่เห็น จนทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนคนขณะเดินข้ามทางม้าลาย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง โดยลักษณะของการตีเส้นดังกล่าว จะเป็นเส้นหยักซิกแซกเพื่อให้ผู้ขับขี่เกิดความสะดุดตา และยังเป็นเครื่องหมายเตือนให้ผู้ขับขี่ระวังในระยะ 15 เมตร ก่อนถึงเขตทางม้าลาย โดยการตีเส้นลักษณะนี้จะทำให้ผู้ขับขี่เกิดความรู้สึกว่าช่องทางจราจรแคบลง และลดความเร็ว และหยุดรถโดยอัตโนมัติ การตีเส้นซิกแซกนี้จะทำควบคู่ไปพร้อมกับเส้นชะลอความเร็ว ลูกศร และข้อความลดความเร็ว เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่รถชะลอ และลดความเร็วลงพร้อมที่จะหยุด หรือปฏิบัติตามสัญญาณไฟ เพื่อให้คนข้ามถนนได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัย เป็นเครื่องหมายเตือนอีกทางหนึ่ง การตีเส้นถนนซิกแซกเพื่อชะลอความเร็วของรถยนต์นั้น ได้นำต้นแบบมาจากทางข้ามม้าลายประเทศอังกฤษ ซึ่งสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์การจราจรสากลที่ใช้กันอยู่ทั่วไป ไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศอังกฤษเท่านั้น ประเทศศรีลังกาและสิงคโปร์ก็ใช้สัญลักษณ์นี้เช่นกัน และเหตุที่ต้องนำมาใช้กับถนนในประเทศไทย เป็นเพราะเกิดอุบัติเหตุจากการข้ามถนนบนทางม้าลาย เป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากมาจากสาเหตุการขับรถเร็ว แต่หลังจากที่มีมาตรการนี้ออกมา ก็ยังคงมีอุบัติเหตุ คนขับรถชนบนทางม้าลายกันอยู่บ่อยครั้ง อย่างกรณีล่าสุดที่หมอกระต่าย เสียชีวิตหลังจากถูกรถบิ๊กไบค์ดูคาติสีแดง ชนขณะข้ามทางม้าลายถนนพญาไทด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงทำให้คนเดินถนนตั้งคำถามว่า หากขับรถไม่เคารพทางม้าลาย แล้วเส้นซิกแซกจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ปัญหานี้ก็อยู่ที่คนมองไม่เห็นเส้นทางม้าลาย หรืออยู่ที่จิตสำนึกของคนขับที่ไม่ตั้งใจจะหยุดรถกันแน่ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันบนโลกโซเชียล โดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มโทษให้กับผู้ขับขี่ ที่ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายที่แข็งแกร่งมากพอ เพื่อนำมาใช้กับผู้ขับขี่ที่ขับรถด้วยความประมาทหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ